5 อันดับ สวนสนุกร้างสุดสยองขวัญกับเหตุการณ์ประหลาดที่อธิบายไม่ได้ อันดับที่ 5 Happy Land Happy Land เดิมทีเป็นสวนสนุกกลางแจ้งแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่แขวงคลองจันทน์เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร โดยก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2516 โดยสมัยก่อนเป็นสวนสนุกที่มีเครื่องเล่นมากมาย อย่างเช่น ชิงช้าสวรรค์ รถไฟเหาะ เรือหรรษา ม้าหมุน บ้านผีสิง และเครื่องเล่นอื่นๆ โดยสวนสนุกแฮปปี้แลนด์มีตำนานเล่าขานต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง จนทำให้มีคนเสียชีวิต ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆ เช่น พลัดตกลงมาจากชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุน ตกราวรถไฟเหาะ หรือนั่งเรือหรรษาแล้วเกิดพลัดตกน้ำ และยังมีเรื่องเล่าอีกว่า มีคนถูกฆาตกรรมแล้วทิ้งไว้ในบ้านผีสิงอีกด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เรื่องที่เกิดขึ้นก็ทำให้จำนวนคนเที่ยวลดลง ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาเล่นที่สวนสนุกแฮปปี้แลนด์เท่าเมื่อก่อน จนในที่สุดก็ต้องปิดตัวลงในปีพ.ศ. 2522 ซึ่งถูกรื้อทิ้งและกลายเป็นสถานที่รกร้างไปในที่สุด โดยหลายปีต่อมาสถานที่แห่งนี้ก็กลายเป็นตลาดสดแฮปปี้แลนด์ ซึ่งณปัจจุบันได้ปิดตัวลงแล้ว อันดับที่ 4 เล็กชาลนี่ สวนสนุกแห่งนี้เคยเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยตั้งอยู่ที่เมืองพริสตัน รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา โดยระหว่างทำการเปิดสวนสนุกได้มีเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ชายที่พลัดตกลงไปในน้ำ หรืออุบัติเหตุจากการเล่นชิงช้าที่ทำให้มีคนตกลงมา ซึ่งในที่สุดสวนสนุกแห่งนี้ก็ได้ปิดตัวลงไป ถึงแม้ว่าจะมีการพยายามที่จะฟื้นฟูสวนสนุกขึ้นอีกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถทำได้ แต่ถึงอย่างไรสวนสนุกร้างแห่งนี้ เดิมทีเคยเป็นที่ฝังศพของชนพื้นเมืองมากกว่า 3,000 คน และยังเป็นที่ที่มีการฆาตกรรมหมู่ในพื้นที่แห่งนี้อีกด้วย ซึ่งบางครั้งเจ้าของสวนสนุกได้เล่าว่า เคยได้ยินเสียงเด็กหัวเราะมาจากในป่า บางทีก็เห็นเครื่องเล่นโยกไปมาได้เอง โดยที่ไม่มีลมพัดอีกด้วย อันดับที่ 3 Gulliver Kingdom เป็นสวนสนุกที่สร้างขึ้นมาโดยอ้างอิงจากนิยายเรื่อง การเดินทางของกัลลิเวอร์ ซึ่งมีแนวคิดเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่น โดยสร้างขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1997 แต่หลังจากนั้นเพียง 4 ปีสวนสนุกแห่งนี้ก็ได้ปิดตัวลง เนื่องจากไม่มีคนมาเที่ยว เพราะด้วยสวนสนุกที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับป่าอาโกกิงาฮาระ หรือป่าฆ่าตัวตายที่โด่งดังของประเทศญี่ปุ่น อีกทั้งยังอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านคามิกุยซิกิ ซึ่งเป็นที่อาศัยของลัทธิโอมซิริเกียว ที่เคยก่อการร้ายภายในประเทศเมื่อปีค.ศ. 1995 แต่ถึงอย่างไรสวนสนุกแห่งนี้ถูกประกาศให้เป็นทรัพย์สินที่ไร้ประโยชน์ และกลายเป็นสถานที่ร้างไปในที่สุด อันดับที่ 2 Joyland Nightmare Joyland เดิมเป็นสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในรัฐแคนซัสของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยก่อตั้งเมื่อปีค.ศ. 1949 แต่หลังจากการเปิดทำการมาได้ 55 ปีก็เริ่มขาดทุน อีกทั้งสภาพเครื่องเล่นที่ชำรุด จึงทำให้ต้องเสียเงินค่าซ่อมบำรุงเป็นจำนวนมาก สวนสนุกแห่งนี้จึงต้องปิดตัวลงไปในปีค.ศ. 2004 แต่ทว่ามีข่าวลือที่ว่าจริงๆแล้วมีเด็กสาวขึ้นไปเล่นชิงช้าสวรรค์ และตกลงมาเสียชีวิต ซึ่งทางสวนสนุกก็จ่ายเงินค่าปิดปากให้แก่ครอบครัว แต่ว่ากันว่าวิญญาณของเด็กสาวคนนั้นไม่ไปไหน และยังคงวนเวียนหลอกหลอนในสถานที่แห่งนั้นอีกด้วย แต่ถึงอย่างไรหลังจากที่สวนสนุกปิดตัวได้ 2 ปี จอยแลนด์กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง โดยเปลี่ยนชื่อเป็นไนท์แมร์ แต่แล้วก็มีเรื่องที่ไม่คาดคิด เมื่อมีพนักงานสวนสนุกที่ทำงานบริเวณรางรถไฟ ได้ถูกรถไฟเหาะชนตกลงมาเสียชีวิต สวนสนุกแห่งนี้จึงต้องปิดตัวลงอีกครั้งอย่างถาวร และกลายเป็นสวนสนุกร้างนับจากนั้นเป็นต้นมา อันดับที่ 1 จากากาโนะนูมะ กรีนแลนด์ เป็นสวนสนุกร้างที่ถูกสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1973 ที่จังหวัดฟุกุชิมะในประเทศญี่ปุ่น โดยเป็นสถานที่ที่รายล้อมไปด้วยป่าและภูเขาที่เข้าถึงได้ยาก โดยชาวบ้านในละแวกนั้นได้เล่าว่า เครื่องเล่นของสวนสนุกแห่งนี้ทำให้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และยังมีสิ่งลี้ลับต่างๆ จนเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่มีคนกล้าเข้าไปเล่น และได้ปิดตัวลงในปีคริสตศักราช 1986 ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนมาเปิดสวนสนุกขึ้นอีกครั้ง แต่ก็ได้ปิดตัวลงด้วยสาเหตุเดียวกัน แต่ถึงอย่างไรสวนสนุกแห่งนี้ก็ได้ถูกทำลายลงในปีคริสตศักราช 2006 จึงไม่มีใครพบเห็นสวนสนุกแห่งนี้อีกเลย ไม่มีปรากฏบนแผนที่และตำแหน่งใดๆ แต่ทว่าในปีคริสตศักราช 2007 ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น โดยมีช่างภาพชาวอังกฤษชื่อ บิล เอ็ดวาร์ด ซึ่งเขาสามารถถ่ายรูปสถานที่สวนสนุกได้ โดยเขาพยายามรีบถ่ายเก็บไว้หลายๆรูป แต่ที่น่าประหลาดใจคือ รูปที่เขาถ่ายไม่มีรูปไหนเลยที่ตรงกับตาของเขาที่เห็นมา มีเพียงรูปเดียวที่เขาถ่ายมาได้คือ ทางเข้าของสวนสนุกในตอนกลางคืนที่หมอกลงจัด และมีเด็กผู้หญิงใส่ชุดเดรสสีขาว มองมาที่เขาด้วยใบหน้าที่เย็นชา